ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ นี่เป็นธนบัตร ฉบับละ ยี่สิบ บาทในรัชกาลที่สิบ เป็นแบบที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นแบบ รุ่นแรกของรัชกาลที่สิบ ซึ่งในปัจจุบันเราก็จะพบเห็นได้ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ เนื่องจาก ได้เปลี่ยนมาใช้แบบ ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาทโพลิเมอร์ หรือพลาสติก เพื่อความคงทนของธนบัตร สำหรับธนบัตรรุ่นเก่าท่านใดที่มีเก็บไว้จำนวนมากๆหรือติดกระเป๋าไว้ ลองหยิบขึ้นมาดูสิครับว่าธนบัตรของท่าน มีแบบในคลิปวิดีโอหรือเปล่า เพราะสำหรับคลิปนี้ สังเกตแค่ตัวเลข ซึ่งเราจะเรียกว่า ธนบัตรเลขกระจก ซึ่งธนบัตรเลขกระจกจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สิบรูปแบบ ซึ่งเราจะนับ แต่ เลขเจ็ดหลัก ธนบัตรเลขกระจก จะมีเลขหลักหน่วยกับ หลักที่หนึ่งกับหลักที่เจ็ดเป็นเลขตัวเดียวกัน หลักที่สองหลักที่หก และหลักที่สามกับหลักที่ห้า ส่วนหลักที่สี่หรือตัวกลางเป็นเลขอะไรก็ได้ แต่ในคลิปนี้เราจะ เปิดรับซื้อในธนบัตรเลขกระจกเป็นกระจกสลับ เลขกระจกสลับ คือตัวที่หนึ่งกับตัวที่เจ็ด เป็นตัวเดียวกัน และคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง ก็เป็นเลขเหมือนกัน ซึ่งจะสลับกันลงตัวพอดี เราจึงเรียกว่าเลขกระจกสลับ ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ได้ อย่างเช่นในคลิปนี้ เราจะเห็นเลขเจ็ดสองเจ็ดสอง เมื่อเรานำมาจับคู่ก็จะลงตัวพอดี สำหรับท่านใดที่มี แต่ต้องเป็นธนบัตร ฉบับละ ยี่สิบ บาทรุ่นที่ สิบเจ็ด ที่เป็นแบบกระดาษ ในสภาพ ยู เอ็น ซี หรือไม่มีรอยพับ ทางเรายินดีรับซื้อใน ฉบับละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าธนบัตรมีรอยพับและรอยยับ ราคาก็จะลดน้อยลง ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรด้วย ท่านสามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ และขอย้ำนะครับว่าธนบัตร จะเป็นเลขอะไรก็ได้ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเลขเจ็ดสอง ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสาร ขอบคุณครับ